อุ้ยทำอะไรนะ
ฮะ
ทำอะไร
เอา
ฮะ
แกงเห็ด แกงเห็ด นี่ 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 เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
โอ้
เห็ดเผาะนะครับผม มอง อันนี้น้าสาว น้าสาวมาเฮ้อนะครับ น้าสาวหาเว้นเมื่อวานนี่นะครับผม เห็ดเผาะ โชคดีครับ หมอแจมมาวันนี้ได้กินแกงเห็ดเผาะครับผม น้าเว้นเอ็ดกะเพราครับผม โอ้ย คนภาคกลางนี่เนาะ จะกินกะเพรา หากะเพราบนบ้านบนเมืองนี่เสื้อมาคิดครับ เสื้อเมียครับ แกงเห็ดเผาะเนี่ยได้สองอย่างนี่ครับผม เห็ดเผาะแล้วก็มะขิดเท่านั้นครับ แล้วก็ผักอีตู่
โอ้ มะขิด สามอย่าง มะขิดคืออะไรครับ มะขิด
มะขิดคือพริกครับ พริก พริก
พริก
พริก
มะขิด อันนี้คือเห็ดอะไรนะ
เห็ดเผาะครับผม เห็ดเผาะนะครับผม ล้างนะครับ ล้างหลายน้ำมากเลยนะครับผม เดี๋ยวตำพริกตำอะไรกันครับผม อ่ะ โอเค มาเจ้า มาเจ้า มา
คือล้างก่อนเว้ย
ล้างก่อน ล้างก่อน โอ้ เข้มเสียได้เหรอ รอรับความแซ่บนะครับผม
ตักเลย
สุดยอด สุดยอด